สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับบ่าวปัญญาเขียนไข่ครับกับ บ่าวปัญญาคนเมืองลอยเกินนะครับอยู่ที่ช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับ บรรยากาศอยู่สวนครับพี่น้อง <laughs> เริ่มแล้วได้ครับนี่ เตรียมพร้อมแล้วครับบัดทีนี้ครับ เริ่มเตรียมแปลงสีลงผักแล้วครับ ว่าสิลงหมกทั่วครับอ่ามะเขือเทศแล้วครับคือเก่า เริ่มเตรียมแปลงเตรียมหยังแล้วครับ ทางนี้ก็เริ่ม ทางแล้วครับ นี่ เริ่มเฮ็ดแปลงแล้วได้ครับผมบัดทีนี้ นี่ เพราะว่าสิลงผักกาดแล้วครับทางนี้ก็สิเป็นสวนถั่วสวนหยังคือเก่าครับ ตอนนี้บ่าวปัญญาก็เริ่มถางแล้วเพราะว่าเริ่มว่างแล้วครับหลังจากที่ บ่ค่อยมีเวลานะครับผม อันนี้กะเพรา <laughs> ยังยังอยู่ครับ เออ ไป นะครับเพราะว่า น่าสิรอบนี้น่าสิหลายกว่าเก่าครับบักถั่วน่าสิจักประมาณห้าสิบ แต่ว่าสิบ่ทางในแล้วครับจะเอาแค่ แถวรอบนอกครับถั่วกับมะเขือเทศ มะเขือเทศก็น่าจะหม้องเก่าเลยครับ นี่มะเขือเทศก็น่าเอาโซนเก่าครับนี่ บ่าวปัญญาก็เริ่มถางแล้วทางนี้หกจักหน่อยครับนี่ ก็สิลงใส่หม้องเก่าเลยครับมะเขือเทศก็ได้ครับเพราะว่า มันจั่งสิ ง่ายครับ บ่บ่อยากย้ายครับนี่ ต้นเก่าก็ยังอยู่เลยครับ บ่ทันได้หมดเด้ครับนี่ เล็มไปใส่ตำบักหุ่งครับแซ่บแซ่บครับนี่ หน่วยน้อยๆนี่ครับยำเปาะๆดีคือหยังเด้ครับนี่ เพราะว่าบางทีมันยังบ่ทันได้เบิดนะครับบ่าวปัญญาให้ปามันก่อนครับนี่ นี่ มะเขือเทศแดง นี่เก็บไปนำครับนี่ นี่ครับ มะเขือเทศกับไอ้มะระขี้นกครับนี่ พอสิไปตำบักหุ่งมื้อแลงนะครับเก็บไปแล้ว อันนี้กระถางแล้วครับนี่ หม้องนี้น่าจะลงผักชีคือเก่าครับแต่ว่าจะจะเฮ็ดพิธีใหม่ครับสิบ่ขุดดินแล้ว สิปูผ้ายางครับแล้วก็ลงดินใหม่ครับ เริ่มดำเนินการแล้วเด้ครับพี่น้อง นี่กะเพราครับ นี่ก็หกนี่หม้องนี้ก็แปลงนะครับนี่ว่ามันยากก็สิถากใหม่ เริ่มถางใหม่ให้หมดครับนี่สามแปลงนี่ครับ นี่ นี่ ถางมาไว้นี่ครับนี่ หมองนี้เป็นไอ้สวนถั่วพูเฮาไหมครับก็สิใส่คือเก่าล่ะครับ อาจจะลงถั่วพูคือเก่าเดี๋ยวต้องไปทีละขั้นตอนครับ ถางมากองไว้ครับตอนนี้ไปเกี่ยวกับถั่วก่อนครับนี่ อันนี้มันเร่งด่วนก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาดินมาลงครับ สิรองพื้นใหม่เพราะว่าพื้นมันบ่อุ้มน้ำไหมครับ เดี๋ยวสิรองพื้นใหม่ก่อน เอาแถวเก่านี่แหละครับนี่ แถวนี้ครับ เฮาเฮาก็สิเอาหม้องเก่า เพราะว่า มันจั่งดูแลง่ายครับมันอยู่ใกล้น้ำใกล้หยังนำครับ ป่ากล้วยคือเก่าพี่น้อง จั่งใดน้อครับทางบ้านพี่น้องเฮาครับ ร้อนดีบ่ครับทางนี้คือยังร้อนคักครับ ไล่ตัดหญ้าไปนำครับ <laughs> ตัดเป็นหย่อมเป็นหย่อมไปครับนี่ มีเวลาเฮ็ดส่ำนี้ล่ะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปเพราะว่าเลิกงานมาก็เฮ็ดแค่นี้ ครับ บรรยากาศนะครับ สร้างสวน ติดถนนรามคำแหงครับ มีหยังครับ บ่าวปัญญาตัดหญ้าทางนี้ครับมื้อนี้ เออ แดดก็ร้อนครับ เบิ่งพี่น้อง ตัดมื้อละคืบ อือ ตัดไปเรื่อยๆครับบ่ได้ฟ้าวครับ มือละเมตร ฟังพุ่นแหน่ฟังนี่แหน่ครับ บ่าวปัญญาก็ตัดมาเรื่อยๆ กล้วยหอม ย้านมันล้มนะครับทำให้มาค้ำไว้ก็ไม้ก็สั่นโพดครับ ย้านหักอยู่เดี๋ยวไปหาไม้ใหม่มาค้ำก่อนครับเนี่ย มันสิล้มบ่มันเป็นตาหนักครับบ่ล้มดอกครับต้นนี้ ใหญ่อยู่ มาค้ำเทิง ติดสองหน่วย พี่น้อง เนี่ยครับ บักม่วงก็ได้นึกว่ามันสิติดให้หลายกว่านี้นะครับ สองหน่วย <laughs> เฮ้ยต้นกล้วยหอมครับมันอ่อนครับบ่รู้มันเป็นหยังมันบ่ได้น้ำดินมันแข็ง ต้นนี้บ่เป็นหน่วยเลย เป็นดอกบ่บ่เป็น ต้นพู้นก็บ่เป็นครับ บรรยากาศครับ กำลังดีนะครับช่วงนี้ห้าหกโมง บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องชมบรรยากาศ อากาศดีครับมานั่งเล่นครับผม <laughs> หม้องนั่งเล่นบ่าวปัญญาครับ โอ้ลมเย็นดีครับขนาดพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลง ลมก็เย็น หาไอ้เก็บมะระอันนี้ครับ ว่าไปกินกับน้ำพริก มันแห้งคักบ่มีหน่วย ต้นบักทัน ต้นมะทันนะครับเนี่ยต้นกระทัน ไม่รู้ว่าจะเป็นหน่วยไหมครับเป็นดอกแล้ว มีหน่วย กะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมเด้อสำหรับผู้ใดเข้ามาชมคลิปครับกับบ่าวปัญญาขอบคุณหลายๆนะครับ ผมมีหยังนอกจากคำว่าขอบคุณให้พ่อให้แม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เพราะว่าบ่าวปัญญาก็ นี่แหละครับถ่ายก๊อกๆแก๊กๆไป <laughs> บ่ได้ค่อยได้ลงคลิปครับเพราะว่าช่วงนี้ อ่า หมอก็สั่งห้ามเกี่ยวกับพวก ของมันของเนื้อครับพวกเนื้อพวกหยังจั่งซี้ไหมครับพวกของดิบ บ่าวปัญญาก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ แต่ก็บ่มีหยังครับมื้อแลง ขัดคำสั่งครับมื้อแลงกินตำบักหุ่งครับว่าสิตำบักหุ่งแซ่บๆนะครับ กิน ลองเบิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวบ่าวปัญญาก็สิลงอีกคลิปหนึ่งก็ได้คลิปตำบักหุ่งนะครับนี่ เก็บบักหุ่งมาแล้ว นี่ เอาบักหุ่งไปตำครับ <laughs> นี่ ก็บ่มีหยังหลายครับก็บ่าวปัญญาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อครับเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อครับผม ให้โชคๆมั่นๆนะครับใกล้สิสงกรานต์แล้วนะครับ ผู้ใดกลับบ้านกลับช่องก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับบ่าวปัญญาก็อวยพรให้ตั้งแต่เนิ่นๆนี่แหละครับ เพราะว่าบางคนก็กลับเร็วแหน่นะครับ บ่าวปัญญาก็สิอยู่กรุงเทพก่อนเพราะยังบ่มีเวลาล่ะกลับดอกครับ ก็สำหรับพี่น้องผู้ใดกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยครับโชคๆมั่นๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับ สงกรานต์นี้นะครับ แต่ว่านี่นะครับบ่าวปัญญาก็สิเฮ็ดสวนอยู่ตรงนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวบ่าวปัญญาไว้แค่นี้นะครับ พบพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวปัญญาเด้อครับผมสวัสดีครับผม อืม